บแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ามาแนะนำกับรถ ราคาถูกๆตัวใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้จะเป็นตู้แอร์นะครับจะเป็นรถไถแทรกเตอร์เขาเอิ้นว่า เอฟ เอ็ม World ว่าซั่นรุ่น ดับเบิลยู ดี เจ็ดศูนย์สี่ เอฟ นะครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย ครับตัวนี้ จะเป็นตู้แอร์ครับตัวนี้ ครับโอ้ขึ้นเบิ่งเลยครับ นี่ความอลังการครับตัวนี้มีแอร์พร้อมในตัวครับ สามารถ ขับรถแบบว่าถืกฝุ่นว่ากินแดดได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นอยู่ที่เจ็ดสิบแรงนะครับสำหรับรถตัวนี้นะครับมีแอร์เย็นๆสบายๆพร้อม แข็งแรงครับ อืมเอาลองไทยเบิ่งรอบๆคันเลยกันเถอะครับล้อหน้าล้อหลังตัวนี้จะเป็นสองเผาครับตัวนี้น่าใส่อีกคันหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวขึ้น ลองเบิ่งครับ ชึบ โอ้ โอ้สุดยอดครับนี่ โอ้ระบบเกียร์คลัตช์พวงไม้พวงมาลัย power สุดยอดครับมีเครื่องเสียงพร้อม โอ้มีแอร์ ภายในครับมาบรรยากาศภายในห้องแอร์ ก็จะมี เครื่องเสียงครับช่องแอร์ครับมีคอนทุบกระจกพวงมาลัย power จากโรงงานครับเกียร์เดินหน้าถอยหลัง อืม กรึบกรึบ <laughs> สุดยอดครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งมีหลายตัวนะครับหลายรุ่นมีทั้งแบบบอมีตู้แอร์กับมีครับจังตัวนี้ก็ ราคาหกแสนห้าโอ้ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ นี่ อันนี้สำหรับผู้ที่มักของใหญ่ๆครับ รุ่นแบบบิ๊กๆเลย ทั้งลากทั้งไถสุดยอดครับ ระบบไฮดรอลิกลากจูง อ้าตัว ปั๊ม อืม ตัวนี้ล้อก็สูงท่วมหัวแล้วครับ นี่รถเกี่ยวก็มี ครับ อันนี้เกี่ยวเข่า ราคาตามขึ้นป้ายเลยนะครับมียังกระสอบถามกันได้ครับมีเบอร์โทรเบอร์ยังให้พร้อมครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวร้อยสิบแรงครับตัวนี้ ราคาล้านต้นๆสุดยอดครับน่าใส่อีกขั้นหนึ่ง สำหรับรถแทรกเตอร์ นี่ก็อีกเป็นรุ่นหนึ่งครับผมรุ่นกลางๆ อ่าสำหรับรถ แทรกเตอร์ เอฟ เอ็ม World ครับตัวนี้เจ็ดสิบแรงนะครับต่ำสุดน่าจะมีอยู่ที่เจ็ดสิบโอ้ห้าสิบนะครับห้าสิบแรง
สวัสดีค่ะเชิญแวะลงทะเบียนรับของชำร่วยก่อนได้นะคะ
พวกนี้จะเป็นล้อแทร็กครับ อ่าล้อแทร็กนะครับสำหรับปั่นปั่นหน้าครับ
หรือลูกค้าท่านไหนอยากได้หมวกสวยๆนะคะแวะมาที่บูธของเราก่อนนะคะ
โอ้ตัวนี้น่าใส่อีกตัวหนึ่ง <laughs>
วันนี้เรามีเกมให้เล่นกันนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวล้อแทร็กครับน่าใส่อีกตัวตัวนี้เจ็ดแสนห้าครับพี่น้อง
เรามีหมวกสวยๆ
ครับ ปั่นให้งามๆเลยตัวนี้ปั่นให้ปั่นหน้าครับตัวนี้
เข้ามาเล่นเกมได้ที่บูธนิวฮอลแลนด์นะคะ
อ่า สำหรับผู้สนใจรถแทรกเตอร์รถปั่นหน้ารถแทร็กครับตัวนั้นเจ็ดแสนห้าคือกันรุ่นเดียวกัน
ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาร่วมเข้ามาเล่นเกมลุ้นเอาหมวกนิวฮอลแลนด์สวยๆนะคะ
ครับ อืม นี่ครับนี่เอามีหลายบูธครับมีหลายบูธครับเพื่อนๆนิวฮอลแลนด์นี่โอ้มีทั้งรถลากรถปั่นไฟสวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตถ่ายได้นะครับ
อ่าได้ค่ะ
ครับถ่ายรีวิวนะครับผม
ค่ะ
มีแต่รถสวยๆช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นอย่างบ่ครับ
มีค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ
สวัสดี
ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะแถมอุปกรณ์สามชิ้นค่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะขอเชิญร่วม
อ๋อ
พร้อมบัตรเติมน้ำมันสองหมื่นบาทด้วยค่ะ
ลงทะเบียนรับของชำร่วยสวยๆจากทางนิวฮอลแลนด์นะคะ
ใช่
สวัสดี
อ๋อ
ทุกรุ่นนะคะดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราแถมอุปกรณ์ให้เลยสามชิ้นค่ะ
ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่เดินผ่านนะคะวันนี้เรามีเกมให้เล่นนะคะสนใจหมวกสวยๆไหมคะที่ถืออยู่นี้นะคะหรือว่าที่เราใส่อยู่
อันนี้คือร่วมอุปกรณ์ทุกชิ้นให้เรียบร้อยสามชิ้นเลย
ใช่ค่ะ
นี้นะคะ
อืมตัวนี้
แล้วก็มีโปรช่วยดาวก็มีถ้า
หมวกเอา
ใครมีของใช้ส่วนตัวที่เป็นสีเหลืองนะคะเดินเข้ามาเลยนะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชม อ่ามาถามที่บูธเราได้เลยตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แวะที่บูธของเราก่อนนะคะ
อืม นี่
วันนี้เรามีหมวกมาแจกนะคะ
เอาสวัสดีทั้งเซลเซลยังก็ครับ
เซลเจนค่ะ
ตัวไหนก็ได้หรือ
อยู่
เซล
ว่าเป็นเสื้อผ้าเป็น
ที่สาขายางตลาดค่ะ
อยู่สาขาใดครับ
รองเท้าอะไรก็ได้นะคะสีเหลือง
ยางตลาดค่ะกาฬสินธุ์
อ๋ออยู่สาขาย่างตลาดกาฬสินธุ์ครับอันนี้เซลน้องเจนคน
แวะเข้ามาที่บูธของเราก่อนนะคะ
ค่ะ
สวยนะครับ
เอาหมวกไว้ใส่กันแดด
อันนี้ก็เป็นผู้จัดการค่ะ
<laughs> อ๋อนี่ผู้จัดการก่อน
ขอเชิญเข้ามาร่วม
อ่าครับผม
ทางนี้ก็ผู้จัดการค่ะ
กิจกรรม
เอ้าที่ศูนย์รวมผู้
ใช่
ขอเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะคะ
จัดการตัวหันสวัสดีครับ <laughs> เออมีแต่ผู้จัดการเนาะ
อ่าก่อนที่จะได้หมวกนะคะคุณพี่ทราบไหม
ใช่ค่ะที่
<laughs> ครับ
คะว่าของเราเนี่ย
เรามาโชว์วันนี้ก็ตั้งแต่ ห้าสิบแรงถึงหนึ่งร้อย
จำหน่ายรถไถยี่ห้ออะไรคะ
ยี่สิบห้าแรงนะคะ
อืม
ใช่
ครับอันนี้สำหรับปีนี้ผู้ที่หมานอ้อยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับรถให้ชมกันหลายรุ่นหลายแบบครับมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อย
หรือ
โอ้เก่งมากเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวใหญ่ก่อนครับ
นะคะอีกหนึ่งคำถามนะคะ
ตัวใหญ่ๆก่อน ครับ
ทราบไหมคะว่า อ่าบริษัท เอ ซี ที ไวใช้แทรกเตอร์ของเราเนี่ยมีทั้งหมด
นี่ ตัวนี้ร้อยหกสิบครับหนึ่งหกศูนย์ แซด ศูนย์ตัวนี้ตู้แอร์นะครับตัวนี้ราคาสองล้านหกแสน
หกจังหวัดถือว่าคุณพี่ให้ความร่วมมือมากเลยนะคะ
สามหมื่นสองพันบาทครับ อ่า ตัวนี้บิ๊กเลยมันเถอะ
อ่าวันนี้จะมอบหมวกให้นะคะ
น่าใส่อีกตัวหนึ่ง
เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ
สำหรับผู้ที่ มีไฮอ้อยหลายๆเพจกิจการเกี่ยวกับการไถการลากมันเถอะตัวนี้น่าใส่อีกตัวหนึ่งเป็นตู้แอร์ราคาสองล้านต้นๆครับนะแล้วมีตัวนี้ครับมีนาใส่อีกตัวหนึ่งกับตู้แอร์น้อยลงมาครับสำหรับนิวฮอลแลนด์อ่าตัวนี้ก็ราคาบ่แพงอยู่ที่ล้านแปดครับตัวนี้ตู้แอร์เย็นๆเลย ครับเฮ็ดงานนี่สบายครับ
ใส่เลยค่ะ
อืมสุดยอดเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะค่ะที่ร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ
อืม
เห็นไหมคะว่าเล่นเกมง่ายนิดเดียวเองนะคะได้หมวกสวยๆไปใส่แล้วนะคะ
นี่ครับ จะมีรุ่นธรรมดาอีก นะครับตัวนี้ก็ล้านสองอ่าตัวนี้เจ็ดสิบห้าแรงครับ
เชิญลงทะเบียนรับของชำร่วยก่อนได้นะคะ
อืม
ของรางวัลเล็กๆน้อยๆของเรามีนะคะแวะลงทะเบียนที่บูธนิวฮอลแลนด์ของเราก่อนนะคะลูกค้าทุกท่านค่ะ
นี่ครับ อันนี้มีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เชิญนะคะเชิญเข้ามาที่บูธเตอร์นิวฮอลแลนด์นะคะมาสอบถามโปรโมชั่นของนิวฮอลแลนด์ได้นะคะสนใจที่ไหนสอบถามได้ค่ะ
แถมฟรีอุปกรณ์สามชิ้นครับ อืม ส่วนราคาเท่าไรก็สอบถามกันอะไรได้นะครับ
ช่วงนี้เรา
ที่บูธ
มีโปรโมชั่นดีๆจากทางนิวฮอลแลนด์นะคะ
ครับ นี่
ออกรถตอนนี้แถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วงสาม
มีเบอร์โทรพร้อมครับนี่
ชิ้น
ครับ
บัตรเติมน้ำมันมูลค่าสองหมื่นบาทนะคะ
ตัวนี้เจ็ดแสนแปด
หรือเลือกรับส่วนลดช่วยเราสูงถึงหลักแสน
ตัวนี้พร้อมบุ้งกีตักนะครับบุ้งกีเจ็ดแสนแปด
สวัสดีค่ะร่วมลงทะเบียนรับของชำร่วยกับเราก่อนนะคะวันนี้ใครที่ร่วมเล่นเกมนะคะเรามีของรางวัลพิเศษพิเศษมอบให้นะคะวันนี้
หมื่นแปดพัน ครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าสิบ
พี่บี
ง่ายๆเลยนะคะ
แรงครับ
พี่บีคะ
ตัวนี้เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
ค่ะ
ใส่เสื้อสีเหลืองเข้ามาแล้ว
ครับ
คนใส่เสื้อสีเหลืองเหรอ
อืม ตัวนี้ห้าสิบแรง
อะไรให้ลูกค้าดีนะใส่เสื้อสีเหลืองเข้ามา
หนาใส่อีกขั้นหนึ่ง
คุณพี่คะอยากได้ของรางวัลพิเศษไหมคะ
สำหรับนิวฮอลแลนด์
จะเป็นหมวกนิวฮอลแลนด์นะคะ
ตัวนี้
เล่นเกมง่ายๆเลยนะคะคุณพี่มีแบงค์ยี่สิบไหมคะ
เมื่อนี้ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมฟรี
คุณพี่บอกว่ามีแต่แบงค์พันนะคะ
อุปกรณ์สามอย่าง
แบงค์ยี่สิบค่ะเอาสามท่านเลยก็ได้คุณแม่ค่ะ
ครับ มีไฟ แอล อีดี ทางหน้าแต่งให้พร้อม
ขอเลขทั้งสามตัวนะคะในแบงค์ยี่สิบนะคะ
ครับ
คุณพี่มีไหมคะ
นะ
คุณแม่มีเนาะอ่ะพี่ไม่ดูนะคะ
อันนี้คือบูธของ
อ่ะ
New Holland นะครับ
คุณพี่มีไหมคะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกบูธหนึ่งของ
แบงค์ยี่สิบ
อ่า สีเขียวครับตัวนี้
อ่า คุณแม่จะไม่ได้คนเดียวเหรอเนาะ
เมื่อนี้มีรถแทรกเตอร์หลายยี่ห้อหลายรุ่นครับ
แจนสวยมากนะคะสองตัว
คุณแม่แบงค์ยี่สิบ
ตัวนี้จอห์นเดียนะครับ
มีเลขเก้าไหมคะ
จอห์นเดีย ครับมีทั้งแบบติดมือคีบอ้อย
ตัวที่หนึ่งมี น้องเจนคะ
ครับตัวนี้ตู้แอร์
เลขตัวที่สองเอาเลขอะไรคะ
ครับอันนี้คือ จอห์นเดีย ตัวใหญ่สุดบิ๊กบึ้มเลยครับ
คุณแม่มีเลขสี่ไหมเอ่ย โอ้เลขสี่ก็มีค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ที่โอ้ร้อยกว่าแรงครับตัวนี้ เลยครับมีหลายรุ่นครับให้พี่น้องเพื่อน
ค่ะคุณแม่
เอฟ ซี ครับ
ไม่มีแม่
สวัสดีครับ ครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
คุณแม่ก็เล่นเกมได้อยู่คนเดียว
ครับผม
ไม่เป็นนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้
นี่ตัวนี้ห้าสิบแรงนะครับตู้แอร์
แจก
<laughs> น่าใส่อีกแบบนึงครับ
แต่พวงกุญแจ
เมื่อนี้เอาดูแฟนเพจพามาเพื่อนๆชมแบบอ่าเขาเอิ้นว่าเบิ้งแบบผ่านๆก่อนยังไม่ได้เจาะลึกนะครับว่าดาวเท่าใดว่าอ่าเงินสดเท่าใดแต่ละรุ่นแต่ละราคาเพราะว่ามีจัดงานอยู่ที่งานเกษตรมขครับเมื่อนี้ก็เลยนำมาเบิ่งให้เบิ่งก่อนว่าอุปกรณ์ต่างๆของรถไถที่มีทั้งยี่ห้อจอห์นเดียร์ทั้งยี่ห้อนิวฮอลแลนด์อ่าทั้งยี่ห้อ เอฟ เอ็ม World แม้กระทั่งยี่ห้อคูโบต้าครับเมื่อนี้พามาเบิ่งใกล้ๆครับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อหลายๆอันจังตัวนี้ครับกระแต่งมาพร้อมกระจังหน้าครับนี่ ก็มีแต่งให้พร้อมครับ เอ ซี ที ตัวนี้แต่งให้พร้อมเลยตัวนี้เป็นขับเคลื่อน อ่าสี่ล้อครับส่วนสองเพลา
ชอบเลขอะไรคะ
สำหรับนี่อ่ารถไถจอนเดียร์ห้าสิบแรงตัวนี้นะครับ ใส่อีกคันหนึ่งนะครับนี่มีเบอร์โทรให้พร้อมนะครับนี่ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรที่เพิ่นออกบูธกันเพิ่นพอแม้แต่อุปกรณ์ต่อพ่วงครับก็ยังมีคือกัน นี่มีรถตีใบอ้อยก็มีครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ อ่าใส่งานเกี่ยวกับตีใบอ้อยครับ
เลขอะไร
ตัวนี้จะเป็นรุ่นสามสิบแรงครับ
มีแล้วเอาสักสอง
อ่ามีข้อกันเขาน้ำร่องอ้อยสบายเลยครับตัวนี้ น่าใส่ครับผม ครับกับอุปกรณ์ที่เพียบพร้อม นะตัวนี้จะเป็นตัวตีใบอ้อยครับ อืม
แลนด์ขอนแก่น
อืม น่าใส่ครับไปอีกตัวหนึ่งครับ นี่คือจอห์นเดียร์สามสิบ
วันนี้ถ้าอยากได้กระเป๋าต้องกดถูกใจเพจก่อนนะคะ
สามสิบแรงนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งครับที่เขาให้เขาสวนแบบสบาย ตัวนี้ก็อยู่ที่ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวใหญ่เติบตัวนี้อ่า
กดเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก เลยค่ะ
ฮะ นี่แหละครับพาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี เบิงชมเบิงอุปกรณ์ต่างๆของรถไถ รถแทรกเตอร์ครับ สำหรับท่านที่ขายอ้อยแล้วสนใจอยากได้ไปใช้งาน <laughs> ก็มาเบิ่งก่อนได้ครับอยู่ที่งานเกษตรมขนะครับมื้อนี้รวมๆหลายๆยี่ห้อครับจังตัวนี้ก็เทิง อ่า ตัวใส่ปุ๋ยครับอุปกรณ์ตัวนี้ ครับ มีผาน อันนี้ของอิซิกิครับแบบนี้มีหลายรุ่นนะครับ นี่ยังหยอดปุ๋ยตัวปั้นตัวใหญ่ตัวน้อยตัวอัดเฟี้ยง พันเจ็ดพันสามพันสี่พันห้า นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้เบิ่งกัน <laughs> มีทั้งตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเลย ครับ อันนี้ก็เอาเรียนเชิญนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้อง สนใจอยากเขามาเบิ่งชมในงานเกษตรมข งานเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกครับสิ้นสุดวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ นี่จังตัวนี้ก็เมส เมสซี่เนาะตัวนี้ โอ้ งามครับตัวนี้ก็ สวยตัวใหญ่ครับเมสซี่เมสซี่ โอ้ ราคาก็ บ่ได้ถามนะครับแต่ว่าภาพเบิ่งแบบผ่านๆก่อน อ่าเพื่อนๆสนใจยังคอย ติดตามเบิ่งเอาครับนั่นนี่ นะ อันนี้ก็ของ คูโบต้าครับ มัน มีใหญ่ๆน้อยๆก็มีให้เบิ่ง หลายตัวเลยครับ <laughs> เรื่องแบบใส่ปุ๋ย มีหลายแนว ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ ขอถ่ายจักหน่อยนะครับ <laughs> ครับถ่ายแบบผ่านๆครับมื้อนี้บ่ได้เจาะลึกถ้าพี่น้องสนใจ เพื่อนๆ เอฟ ซี สนใจก็จังเข้ามาเบิ่งในงานเกษตรมขนะครับ อ่านี่ก็ถ่ายแบบให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เบิ่งแบบผ่านๆไปซะก่อน ครับอย่าลืมครับวันที่ ยี่สิบหก เขาเริ่มต้นจากงานเกษตรมขจะเลิกอายุวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ครับมีโปรโมชั่นหลายๆ จากค่ายรถแทรกเตอร์รถไถหลายยี่ห้อมาให้เพื่อนๆ ให้ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ